หูพวงไข่เด้อพี่น้องเอ้ยเหลียงอีหูแอไห้ครับพี่น้องมื้อนี้มันจะไข่ยังไงครับพี่น้องเฮ้ยบอกแล้วน้ำลายแตกครับพี่น้อง เด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้ครับมื้อนี้ หูพวงไข่หูพวงไข่ครับพี่น้องมื้อนี้ใหญ่ๆพวงใหญ่ๆ ป๊าดพุ่นน่ะไข่เลี้ยงพี่น้องเอ้ยพุ่น พุ่นน่ะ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 โอ้ยกิ่งครูครูครูอยู่พี่น้องเอ้ยหาก็ก่อนเห็นกิ่งลงภูเขา ไข่เลี้ยงพี่น้องใหญ่คักใหญ่แน่ สวัสดีครับมิตรหมอแฟนแฟนผู้ติดตาม เอฟ ซี สุหมองสุบอนเด้อพี่น้องเอ้ยเอาตอนเสียงแรกครับพี่น้องพาพี่พาน้องครับยังเอ้ยอายสู้ขู่สุคนครับมื้อนี้มากินหูพวงไข่เด้อพี่น้องเอ้ยเหลียงไอ้หูแอไห้ครับพี่น้องมื้อนี้มันจะไข่ยังไงครับพี่น้องเฮ้ยบอกแล้วน้ำลายแตกครับพี่น้องหาลุ้นกันครับพี่น้องที่กินแล้วบ่แล้วครับพี่น้องมาเลือดตื้อเท่ามาทางโกนมาแล้วพี่น้องเอ้ย เอาตกว่าบูพี่น้องเอ้ยมาได้กระแลนกายทวนทวนไปบ้านอื่นครับ อยู่ดีมีแห้งมาตกให้นะแม่พี่น้องเอ้ยเพราะเขาบ่ได้ซุ่มในเย็นครับพี่น้องเอาฝูงบินต่ำมันมาจังไดก็ดอกกระเดียเด้อ เอา มา มาครับพี่น้องฝนที่ตกห้ามก่อน อันนี้ตำถั่วเด้อพี่น้องอันนี้ตำถั่วครับอันนี้ ผักกาดครับพี่น้องกองจุ่มกลุ่มเลยสี่หัวสามเออสามหัวพี่น้องอันนี้กระหล่ำครับทั้งก้น ฮะจัดเลยพี่น้อง ตำถั่วนี่ละก้อนหมูหอมเสียเหลือเกิน น้ำลายแตกหอมไม่ห่วย อืม ลองมึงพ่วงใครครับ บ้าฝูงบินต่ำตัวนี้ไหม อืม เข้ากันครับพี่น้อง โอ้ยไปตู้เท่าไหร่ บ้าหอมไม่ห่วยครับ ไปตู้บ้านเฮาหอม มีน้ำไหมพี่น้อง หาน้ำพี่น้องหาน้ำหาฝนดีมาแล้ว บ้า ปลาปลาทอนมาอยู่ข้าพี่น้องเรียดเฟียดอยู่ มาเลือดเท่ามาแล้วพี่น้องเอ้ย ภาวนาตกมาห้ามเขาห้ามน้ำแล้วนะพี่น้องเอ้ย โอ้ข้อห้องพี่น้อง ลองแรงเมื่อเสร็จแล้วพี่น้องเอ้ย ตัดสุดหางเคียงมาจาก สี่สาวในตำนานครับพี่น้อง เมื่อไหร่พี่น้อง มวยพวงไข่ครับ จะบอกได้ว่าก้นของมันสีสุดพี่น้องเนี่ย มา ไข่เลี้ยงครับ บ้า เขาก็ลองฟังเลย นำเข้าไปพี่น้องคนที่ตกห้ำ เบิ่งนะพี่น้องเอ้ยพวงไข่ แม่มสองลูกเลยบัด แม่ม <laughs> ตกทางไหนอีกบ่พี่น้องเอ้ยบัด บ่ตกมาแต่แต่ส่วนทีมงานไปแล้วพี่น้องเอ้ย <coughs> หาข้อเข่านั่งบ้านเสียปั๊มหมดละ เห็นบ่พี่น้องทางหลังบ่าวปุ้ยครับแหล่เอ็นๆเนี่ย แม่นว่าแหล่ธรรมดาครับ ฮะคอนสิแหล่ก็มากินพวงไข่นำกันกันพี่น้องเอ้ย บอกแล้วมันฝนรินอยู่พี่น้องเอ้ย มา ตำถั่วกระแซ่บ พวงไก่ครับ โอ้ยมาแล้วพี่น้องมาแล้ว อืม โอ้ย หมอนกอดไปแล้ว ผมไม่ไหวมาแล้วครับ เห็นเนาะพี่น้องฝนตกบ่นอทางคุณ อ๋อปรุงตำ บรรยากาศพอหนาไว้วางใจพี่น้อง <laughs> ปองกินปองเลี้ยวหลัง ป่านนี้มันไปรุ่น ผ้าหมาขี่รถมาอันขี่รถแบบนี้จากไม่ตู้แล้วบุ มันนึงแล้วฝ่าวไหลลืมหนเมียเจ้าของ ได้หมาขึ้นรถแล้วไปอูดหลุด ไม่ถูกวางน้ำกลนอยู่ไว้ไว้อยู่พี่น้องเลย เราย่านฝนครับ โอ้หอมผักอีตูแห้งพี่น้อง ผมผักอีตู <coughs> บ่าวทุ่ม กระหล่ำเด้อพี่น้องในทางเพียง ว่าไม่แม่นแล้วพี่น้อง ที่ปอกแปกปอกแปกมากเลยแบบ ลมบ่อยบ่อยมาแล้วครับ แค่นี้ก็ขอขอบบุญขอบคุณอีกรอบหนึ่งเด้อครับที่ติดตามติดชมครับพี่น้องมื้อนี้ อยู่บ่ไหวแล้ว <laughs> อยู่บ่ได้แล้วพี่น้องฝนลิ้นแล้วครับติดตามติดชมบ่าวปุ้ยจุ๊ผักครับสำหรับคลิปนี้ครับไปซ้ำนี้ครับคลิปหน้าครับพบกันไหมครับโชคดีมีความสุขเด้อพี่น้องอย่าเก็บอย่าไข่อย่าจนร่ำรวยสู้คุณทุกคนครับผมบ่าวปุ้ยครับสวัสดีครับ ไหวแล้วไหวแล้ว เป็นซาเลี้ยงอย่างเดียว ไปแล้วพี่น้องไปแล้ว เอาผักใส่ใส่นี่ โป๊กไว้โป๊กไว้
โอ๊ย พี่น้อง <laughs> มาแล้ว <chuckles>
ไปไปไปเนี่ย
พี่น้อง ฟ้าเหลืองคักแล้วเด้อ ไปไปไป หอบสาดแล่น <chuckles> อ่าเลี้ยวรถเลี้ยวรถเรา
ไปไป